ปวิน ฟาดแจ็คสันหวัง ปมสนับสนุนจีน จวกแฟนคลับไม่มีหลักการ สี่ สิงหาคม หกห้า จากกรณีนางแนนซี่เพโลซี ประธานสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐอเมริกา เดินทางเยือนกรุงไทเปของไต้หวันเมื่อคืนวันที่ สอง สิงหาคมอย่างไม่เป็นทางการ เพื่อเป็นการย้ำจุดยืนของสหรัฐในการสนับสนุนประชาธิปไตยในไต้หวัน ท่ามกลางความไม่พอใจของทางการจีน โลกออนไลน์ของจีนร้อนระอุ โดยต่างดันแฮชแท็กบนโลกนี้มีเพียงจีนเดียว และสื่อต่างๆของจีนก็ต่างโพสต์ภาพ สีแดงธงชาติจีน และมีข้อความว่า ประเทศจีนบนโลกนี้มีเพียงจีนเดียว ขณะที่บนตัวอักษรคำว่าจีนในภาพ ยังมีเกาะไต้หวันอยู่บนนั้นอีกด้วย ต่อมาแจ็คสันหวังศิลปินชื่อดังระดับโลกชาวฮ่องกง ได้โพสต์ผ่านเว็บไซต์เวยป๋อด้วยข้อความและภาพสนับสนุนนโยบาย One China หรือจีนเดียวเช่นกัน ล่าสุด นายปวินชัชวาลพงษ์พันธ์ นักวิชาการประจำสถาบันเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ศึกษา มหาวิทยาลัยเกียวโต ได้โพสต์แสดงความคิดเห็นในประเด็นนี้ ผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัว โดยกล่าวถึงแจ็คสันหวังนักร้องชื่อดัง ที่ให้การสนับสนุนนโยบายจีนเดียว พร้อมตำหนิแฟนคลับฝั่งประชาธิปไตยที่สนับสนุนนักร้องดังและรับเรื่องนี้ได้ว่า ไม่มีหลักการ โดยระบุว่าแจ็คสันหวังก็คือสลิ่มจีนสั้นๆแค่นั้น นางเกิดปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ตอนนางสามขวบ อังกฤษคืนเกาะฮ่องกงให้จีน จากนั้นฮ่องกงก็ค่อยๆถูกกลายพันธุ์ให้กลายมาเป็นเมืองท่าโปรจีน หวังเติบโตในช่วงฮ่องกงแบบใหม่ แบบที่ถูกครอบงำโดยปักกิ่ง และเป็นช่วงที่เริ่มเกิด The Rise of China ดังนั้นการจะประสบความสำเร็จทางธุรกิจบันเทิงได้ จำเป็นต้องอวยจีน เพราะตลาดจีนใหญ่มหาศาล มีประชากรนับพันล้าน จึงไม่ต้องแปลกใจอะไร ที่หวังกลายมาเป็นโฆษกให้รัฐบาลจีน เมื่อวานทันทีที่เกิดประเด็นสหรัฐไต้หวัน หวังรีบออกมาเลียจีนทันที ประกาศนโยบายจีนเดียว ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ ถ้าหวังไม่ออกมาพูดก็คงไม่เลวร้ายเท่าไหร่ แค่หวังเลือกที่จะเล่นประเด็นการเมือง ดังนั้นแฟนคลับมีสิทธิวิจารณ์นางได้ เลิกพูดได้แล้วว่า งานบันเทิงต้องแยกออกจากการเมือง เพราะอีตัวนักร้องนี่แหละ ที่เอาการเมืองมาปนกับธุรกิจบันเทิงของตัวเอง บางทีดิฉันก็งงในความเป็นแฟนคลับหวังของคนไทย โดยเฉพาะฝั่งประชาธิปไตย คือถ้าอีสลิ่มไทยจะเชียร์หวังดิฉันเข้าใจได้ แต่ฝั่งเรานี่แหละที่ต่อสู้เรียกร้องประชาธิปไตยในบ้านของตัวเอง พอเจอเซเลบที่ตัวเองชอบ ที่เขาไปชอบเผด็จการ กลับเห็นว่าเป็นเรื่องที่รับได้ ดังนั้นคนพวกนี้ไม่ได้มีหลักการอะไร มีแต่ความคันเท่านั้นค่ะ แม่น้ำหนึ่งร่วมวงดราม่าโชครถแห่ในฐานะคนเคยจ้างงานกูเคยโดนมา สี่ สิงหาคม หกห้า เรียกว่ายังมีควันหลงดราม่าร้อนระหว่างบอลเชิญยิ้มกับโชครถแห่และณัฐจุฑารัตน์เมียโชคกลายเป็นประเด็นดราม่าที่ถูกพูดถึงเป็นอย่างมากหลังจากที่ทั้งคู่มีปัญหาเรื่องงานเป็นเหตุให้ทั้งสองฝ่ายต่างก็ออกโรงซัดกันไปมาบนโลกออนไลน์และทางด้านโชครถแห่ได้มีการประกาศเทคิวงานกว่า ห้าสิบ งานจนกลายเป็นประเด็นที่หลายคนมองไม่เห็นทางออกของปัญหาดังกล่าวที่เกิดขึ้นนี้ว่าจะจบลงอย่างไรก่อนที่ทั้งคู่จะไปออกรายการโหนกระแสเมื่อวานนี้ สาม สิงหาคม ด้านบอลเชิญยิ้มพร้อมกับผู้จัดการส่วนตัวโชครถแห่และณัฐจุฑารัตน์เมียโชคก็ได้มานั่งเคลียร์ปัญหาคาใจกันในรายการโดยมีหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยเป็นผู้ดำเนินรายการจนท้ายสุดสามารถเคลียร์ใจจับมือกันรับงานขึ้นเวทีที่เคยว่าจ้างก่อนหน้านี้อีกครั้งหนึ่ง ประเด็นนี้ถูกพูดถึงไปทั่วโลกออนไลน์คนเข้ามาติดตามชมในเพจ Facebook โหนกระแสสูงเป็นสถิติถึง สี่แสน กว่าคนซึ่งมีอีกหนึ่งคนที่โดดเข้ามาร่วมวงดราม่านี้ด้วยคือนางสาวพิรดาธนโชติจินดาหรือแม่น้ำหนึ่งเจ้าแม่ใบ้ตัวเลขคนดังที่โพสต์ Facebook เมื่อวานนี้ระบุว่า ฟีดกูตอนนี้มีแต่เมียโชคในฐานะคนเคยจ้างงานกูเคยโดนมาแต่อยากบอกว่าน้องเจนเจ้าค่ะน่ารักมากๆโดย status ของแม่น้ำหนึ่งมีคนเข้ามาคอมเมนต์กันเยอะมากหลายคนบอกว่าเคยเจอประสบการณ์ที่ไม่ดีมาเหมือนกันอาทิ จริงหยิ่งชิบหายแม่น้ำหนึ่งก็ตอบว่าสุดและยังบอกด้วยว่าเข็ดครับแต่น้องเจนน่ารักครับ ซึ่งฟิล์มแฟนหนุ่มของแม่น้ำหนึ่งก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ด้วยอีโมติคอนปิดปากซึ่งแม่น้ำหนึ่งก็ตอบกลับว่าเนอะตัวเองแฟนเลยบอกว่าครับอีโมติคอนจุจุจุ นอกจากนี้ยังมีชาวเน็ตแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมว่าจ้างมา เจ็ดหมื่น ติป เจ็ดหมื่น มีที่ไหนขณะที่เจนเจ้าค่ะนักร้องรถแห่สาวที่แม่น้ำหนึ่งกล่าวถึงก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ด้วยว่าขอบคุณครับแม่น้ำหนึ่งเดี๋ยวไปร้องเพลงถึงบ่แม่นน้องกับเธอไม่เคยจะรักให้ฟังอีกครับซึ่งแม่น้ำหนึ่งก็ตอบว่าต้องมาอีกแล้วแหละ หากคุณผู้ชมต้องการสนับสนุนทีมข่าวยุคนสามารถสั่งซื้อไส้อั่วยุคนได้ในราคา สองร้อยยี่สิบ บาทค่ะเป็นสินค้าชุมชนที่ทีมข่าวยุคนคัดสรรมาเป็นอย่างดีแล้วก็อร่อยมากด้วยนะคะที่สำคัญได้สนับสนุนชาวบ้านแล้วก็ทีมข่าวด้วยค่ะ สนใจสั่งซื้อผ่าน inbox เพจ EasyYukhon หรือ Normal ยุคนได้เลยนะคะ หรือทางด้านล่างของคอมเมนต์เราปักลิงก์ไลน์เอาไว้ให้แล้ว กดซื้อผ่านทางไลน์ได้เลยค่ะ หรือจะพิมพ์คำว่าสนใจใต้ช่องคอมเมนต์นะคะ แต่อาจจะส่งช้านิดนึงนะคะ เพราะว่ามันไปปนกับคอมเมนต์ข่าวค่ะ ถ้าจะให้ชัวร์กดสั่งซื้อผ่านทางไลน์หรือ inbox รับรองความอร่อย ส่งถึงบ้านรวดเร็วชัวร์ค่ะ
ทุกคนก็เห็นข่าวแล้วนะครับบางคนโดนคุกต่อชีวิตติดคุกไปสิบห้าปีเลยนะครับแล้วก็ได้ออกมานะครับก็ถือว่าไม่นานแต่ผู้กำกับโจ้เนี่ยเขาอาจจะ มีเทคนิคที่ดีกว่านั้นนะครับเขาคงจะหวังว่าติดสักห้าถึงเจ็ดปีอะไรประมาณนี้นะครับ
ทนายตั้มไม่เชื่อผู้กำกับโจ้สำนึก ด้านแม่ไม่ยื่นอุทธรณ์ให้ยืนตามศาลชั้นต้น สี่ สิงหาคม หกห้า นางจันทาอุทธนผล มารดาของพันตำรวจเอกทิติสันอุทธนผล หรือผู้กำกับโจ้ พร้อมนางสาวธนัญญาอุทธนผล น้องสาวของผู้กำกับโจ้ เดินทางไปยื่นคำร้องที่ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลาง โดยขอให้ศาลออกหมายจำคุกเมื่อคดีถึงที่สุด หลังจากที่ศาลชั้นต้นมีคำพิพากษาประหารชีวิต พันตำรวจเอกทิติสัน คดีคลุมถุงดำ ทรมานผู้ต้องหายาเสพติดเสียชีวิตคาโรงพัก และศาลได้ลดโทษให้ผู้กำกับโจ้เหลือจำคุกตลอดชีวิต เมื่อวันที่ แปด มิถุนายนที่ผ่านมา นางจันทามารดาของผู้กำกับโจ้กล่าวทั้งน้ำตาว่า ลูกชายสำนึกในการกระทำผิดดังกล่าวแล้ว และรู้สึกเสียใจอย่างมากที่ขาดความรอบคอบในการปฏิบัติหน้าที่ให้เป็นไปตามกฎหมาย จนเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิต และพร้อมจะน้อมรับโทษตามที่ศาลพิพากษามา ไม่ประสงค์ที่จะต่อสู้คดีในชั้นอุทธรณ์หรือฎีกาอีกต่อไป ต้องให้โทษเป็นไปตามที่ศาลพิพากษาไว้ ทั้งนี้ยังรู้สึกห่วงสุขภาพของลูก ขณะที่น้องสาวของผู้กำกับโจ้ระบุว่า พี่ชายอยากจะรับผิดชอบต่อสิ่งที่ได้ทำไป จึงขอรับโทษ และจะจ่ายเงินเยียวยาครอบครัวของผู้เสียชีวิตตามที่ได้มีการตกลงกันไว้ ต่อมานายสิทธาเบี้ยบังเกิด ทนายความ เลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนเพื่อเยาวชนและสังคม ออกมาแสดงความคิดเห็นผ่านเฟซบุ๊กหลังจากแม่ของผู้กำกับโจ้ไม่ขอยื่นอุทธรณ์โดยระบุว่า ผมไม่เชื่อว่าผู้กำกับโจ้จะสำนึกผิดจริง เพราะเดือนก่อนยังขู่อาฆาตผมจากในเรือนจำว่าที่ต้องติดคุก เพราะผมเปิดคลิปนาทีสังหาร แต่ที่ผู้กำกับโจ้ไม่อุทธรณ์และเยียวยาโจทก์ร่วม เพราะต้องการให้คดีถึงที่สุด เพื่อเข้าหลักเกณฑ์ได้รับอภัยโทษ หลายคนสงสัยว่าแบบนี้ผู้กำกับโจ้จะติดคุกจริงกี่ปี เป็นคนอื่นคงจะมี สิบห้า ปี แต่ระดับผู้กำกับโจ้ ผมว่าคงหวังว่าจะติดสัก ห้าถึงเจ็ด ปีก็ออกมาหลั่นล้าได้แล้ว และยังเพิ่มเติมข้อมูลใต้โพสต์ตัวเองว่า อัยการโจทก์คงไม่อุทธรณ์ โจทก์ร่วมได้รับเงินเยียวยาคงจะไม่อุทธรณ์ จำเลยก็ไม่อุทธรณ์ คดีถึงที่สุด รอวันลดโทษ ถ้ามีบุญได้ออกมาไว อย่าทำอะไรที่ชั่วร้ายอีกนะ ท่ามกลางคนในโลกโซเชียลเข้ามาแสดงความคิดเห็นต่อประเด็นนี้เป็นจำนวนมาก เด็กนักเรียนดีใจเจอนายก โผเข้ากอดบอกรักมาก สี่ สิงหาคม หกห้า พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม พร้อมคณะรัฐมนตรีและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่ตรวจราชการจังหวัดกาญจนบุรี โดยมีนายธรรมวิทย์โพธิพิพิธ สสกาญจนบุรีพรรคพลังประชารัฐมาต้อนรับ ในช่วงเช้าพลเอกประยุทธ์ได้ไปติดตามการแก้ไขปัญหาขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคและการเกษตร ที่บ้านทุ่งคูน ตำบลห้วยกระเจา อำเภอห้วยกระเจา จังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งเป็นพื้นที่ประสบปัญหาขาดแคลนน้ำ และมีภัยแล้งทุกปี เนื่องจากสภาพภูมิประเทศ เป็นที่ราบเชิงเขา และเป็นพื้นที่เขตเงาฝน ไม่มีแม่น้ำไหลผ่าน รวมทั้งขาดแคลนระบบชลประทานโดยนายวราวุฒิศิลปะอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มอบน้ำพุโซดาที่มีชื่อเสียง ในอำเภอห้วยกระเจาให้นายกรัฐมนตรีเป็นที่ระลึก ต่อมาพลเอกประยุทธ์พร้อมคณะ เดินทางไปสักการะ พระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ขณะทรงพระคชาธานออกศึก ที่พระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ตำบลดอนเจดีย์ อำเภอพนมทวน จังหวัดกาญจนบุรีซึ่งเป็นอนุสรณ์สถานที่ระลึกถึงคุณงามความดีที่พระนเรศวรได้ทำไว้เพื่อปกป้องแผ่นดินไทยไว้ให้ลูกหลาน พลเอกประยุทธ์ได้ผูกผ้าสามสีพระเจดีย์ยุทธหัตถีที่เชื่อกันว่าสร้างขึ้นในครั้งที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงกระทำยุทธหัตถีชนะสมเด็จพระมหาอุปราชากษัตริย์แห่งพม่า จากนั้นได้ทักทายผู้ที่มารอต้อนรับพร้อมถ่ายภาพร่วมกับประชาชนอย่างเป็นกันเอง สร้างความประทับใจให้กับประชาชนชาวจังหวัดกาญจนบุรี ที่พระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช โดยมีประชาชนส่งเสียงรักลุงตู่ ลุงตู่สู้สู้ และยังมีกลุ่มน้องๆนักเรียนหญิงสามคนมาสวัสดีและขอกอดนายก โดยพลเอกประยุทธ์ได้บอกกับเด็กๆว่าขอให้ตั้งใจเรียนหนังสือเพื่อสร้างอนาคตนำพาประเทศชาติให้เจริญต่อไป สังคมไทยต้องรักเคารพพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ด้านนายชัยพงษ์แสนดี เจ้าของปางช้างอำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรี กล่าวอวยพร ขอให้นายกรัฐมนตรีมีความหนักแน่นเหมือนหิน สร้างความหนักแน่นสามัคคี เพื่อประเทศชาติและคนไทย หนุ่มดวงดี คุ้ยกองขยะเจอเงินสด ชาวเน็ตแห่แซว พ่อบ้านซ่อนเงินเมีย สี่ สิงหาคม หกห้า จากกรณีมีผู้ใช้ ติ๊กต็อก รายหนึ่ง เป็นชายหนุ่ม ได้โพสต์คลิปวิดีโอ หลังจากที่ไปคุ้ยหาของในกองขยะแห่งหนึ่ง แล้วไปพบเงินจำนวนหนึ่งอยู่ในถุงขยะ ซึ่งสภาพเงินเลอะเทอะ แต่ยังสมบูรณ์ โดยผู้โพสต์ระบุข้อความว่า เงินทำไงดีครับ แต่ไม่ได้ระบุพิกัดว่าพบเจอที่ใด ซึ่งในคลิปจะเห็นว่าหนุ่มผู้โชคดีรายนี้ได้ถ่ายรูปกับธนบัตรฉบับละ ยี่สิบ บาท หนึ่งร้อย บาทและ หนึ่งพัน บาทจำนวนหนึ่งอยู่ในกองขยะ โดยมีสีหน้าเปื้อนยิ้ม ก่อนที่เจ้าตัวจะเก็บเอาไว้ โดยธนบัตรนั้นเกิดความเสียหายเล็กน้อย ทั้งนี้หลังคลิปดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก อาทิ บทเรียนพ่อบ้านที่ซ่อนเงินเมียครับ ไปแลกกับธนาคารครับ ใช้บัตรประชาชนใบเดียว เอาไปส่งให้ตำรวจตามหาเจ้าของครับ ขณะที่บางรายก็บอกว่า ซื้อของแล้วลืมเอาเงินทอนออกจากถุงแน่ๆ เราก็เคยเป็น ดวงดีจริงๆเลย เป็นของรางวัลจากการทำงาน โดยชาวเน็ตบางคนเข้ามาแสดงความเห็นถึงประสบการณ์การซ่อนเงินกันอย่างสนุกสนาน ถ้าหากคุณผู้ชมต้องการสนับสนุนทีมข่าวยุคน สามารถสั่งซื้อหมูแดดเดียวทอดยุคนได้ในราคา สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ เป็นสินค้าชุมชนที่ทีมข่าวยุคนคัดสรรมาเป็นอย่างดีค่ะ รสชาติอร่อยมาก และที่สำคัญยังได้สนับสนุนชาวบ้านแล้วก็ทีมข่าวด้วยนะคะ สนใจสั่งซื้อผ่าน inbox เพจ EasyYukhon หรือ Normal ยุคนได้เลยนะคะ หรือจะสั่งผ่านทางลิงก์ไลน์ที่เราปักเอาไว้ให้ใต้คอมเมนต์ค่ะ หรือว่าจะพิมพ์คำว่าสนใจมาในช่องคอมเมนต์ก็ได้นะคะ แต่ว่าอาจจะล่าช้าสักหน่อยนะคะ เพราะว่ามันจะไปปนกับคอมเมนต์ข่าวค่ะ ดังนั้นถ้าจะให้ชัวร์นะคะ กดสั่งซื้อผ่านทางไลน์หรือสั่งซื้อผ่านทาง inbox ได้เลยค่ะ